สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้คุณอยู่กับ S หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด และในวันนี้เราไปอยู่กันในเรื่อง pompeii ไฟนรกถล่มปอมเปอี หนังก็เริ่มเรื่องมาที่บริทาเนียปีคศหกสิบสอง เด็กผู้ชายคนนี้เขามีชื่อว่าไมโล และเขาก็เป็นพระเอกของหนังเรื่องนี้นั่นเองค่ะ ไมโลอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ ในขณะที่เขาหลับอยู่ก็ต้องตื่นขึ้นมาเพราะมีเสียงคนขี่ม้าเข้ามาในหมู่บ้าน พวกมันเข่นฆ่าคนในหมู่บ้าน และนี่ก็เป็นการก่อกบฏของเผ่าเปติคอส โดยมีการนำคือสวคินตัส พวกทหารฆ่าคนทุกคนในหมู่บ้านไม่ให้เหลือแม้แต่คนเดียว ไมโลเขาเดินออกมาดูข้างนอก และก็เห็นว่าคนพวกนั้นได้ฆ่าพ่อแม่ของเขาด้วย เขาก็เลยแกล้งตายเพื่อที่จะเอาตัวรอด แล้วพวกกบฏมันก็กลับไป เช้าวันต่อมา ไมโลก็ตื่นขึ้นมาท่ามกลางกองศพนับร้อย เขาเดินดูรอบๆ ก็เห็นว่าบางศพถูกมัดแขวนเอาไว้บนต้นไม้ แล้วไมโลก็เดินเข้ามาในป่า เขาถูกพวกกบฏมาพาตัวไปเป็นทาส สิบเจ็ด ปีต่อมา ตัดภาพมาที่ลอนดิเนียมเมืองหลวงของบริทาเนีย เกตัสเขาเป็นพ่อค้าทาส เขาได้จัดการแข่งขันต่อสู้ขึ้นในห้องโถงแห่งหนึ่ง สู้จริงตายจริง หากใครชนะก็จะได้เลื่อนขั้นสูงขึ้น ซึ่งไมโลก็ได้เข้าไปสู้กับพวกทหารเหล่านั้น แต่ก็ไม่มีใครเอาชนะเขาได้ เขาฆ่าทหารที่เข้ามาต่อสู้จนหมด เขาก็เลยได้เลื่อนขั้น และจะต้องไปสู้ที่ลานต่อสู้ของโรมัน ที่เมืองปอมเปอีในเทศกาลวินาเรีย แล้วภาพก็เผยให้เห็นว่า พวกเขากำลังเดินทางจากลอนดิเนียมเมืองหลวงของบริทาเนีย มุ่งสู่ปอมเปอีในกรุงโรม ที่เมืองปอมเปอีก็ตั้งอยู่ติดกับภูเขาไฟวิซูเวียมาก ในขณะที่เดินทางก็มีรถม้าของนางเอกที่จะเดินทางไปที่ปอมเปอีเหมือนกัน เธอมีชื่อว่าแคสเซีย พ่อของเธอเป็นพ่อค้าทาสหรือเป็นผู้ปกครองเมืองปอมเปอีนั่นเอง ม้าที่ลากรถของเธอก็ได้สะดุดล้มและมีอาการบาดเจ็บ เธอก็เลยออกมาดู เมื่อไมโลเห็นแบบนั้นแล้ว เขาก็เลยอาสาที่จะมาช่วยม้าของแคสเซีย แต่เมื่อไมโลมาดูอาการของม้าแล้ว ยังไงมันก็ไม่รอด เขาก็เลยตัดสินใจทำให้มันทรมานน้อยที่สุด โดยเขาให้แคสเซียกดไปที่ต้นขาของมัน แล้วไมโลก็หักคอม้าของเธอ ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ทำให้อาเรเน่พี่เลี้ยงของแคสเซียสงสัยว่าทำไมต้องทำแบบนั้นกับม้าด้วย แคสเซียเธอก็บอกว่ามันน่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วในตอนนี้ เมื่อแคสเซียพูดขอบใจไมโล ก็ทำให้เห็นถึงสายตาของทั้งคู่ว่า พวกเขาได้ตกหลุมรักกัน แล้วนางเอกก็มาถึงที่เมืองปอมเปอี เธอเข้าไปหาพ่อแม่และได้สวมกอดกันด้วยความคิดถึง ด้านพระเอกเขาก็มาถึงแล้วเหมือนกัน แคสเซียเธอก็มาหาเวเรสม้าของเธอ เธอคิดถึงมันมาก และฟิลิปคนดูแลม้าของแคสเซียก็มาบอกว่าข้าจะเตรียมม้าให้ท่านพรุ่งนี้เช้า ข้าจะฝึกฝนมันเองในคืนนี้ ตัดมาที่คุกใต้ดิน ไมโลเขากำลังกินข้าวอยู่ ก็มีคนกลุ่มหนึ่งเข้ามาหาเรื่องเขา และยังบอกอีกว่าเขาอยากจะรู้จักชื่อคนที่ฆ่าน้องชายของเขาในการต่อสู้ที่ห้องโถง จากนั้นก็เกิดการต่อสู้กัน ต่างฝ่ายก็ต่างได้รับบาดเจ็บ แต่ก็ไม่มีใครตายในยกนี้เพราะผู้คุมเข้ามาห้ามเอาไว้ก่อน จึงทำให้ไมโลถูกขังอยู่กับแอตติคัสชายผิวสีร่างใหญ่ แต่ภาพก็ตัดมาที่ภูเขาไฟเวซูเวียสใน pompeii ซึ่งก็ดูเหมือนว่าเปลวไฟมันก็เริ่มจะปะทุขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว และฟิลิปคนดูแลม้าของแคสเซีย เขาก็ได้เอาม้าออกมาฝึกใกล้ๆกับภูเขาไฟ และในขณะที่เขานำม้ามากินน้ำในทะเลสาบ จู่ๆก็เกิดแผ่นดินถล่มก็เลยทำให้ม้าตกใจและวิ่งหนีไป ส่วนฟิลิปเขาหนีไม่ทันก็เลยตกลงไปในดินที่ถล่ม เช้าต่อมาผู้คุมก็มาปลุกพระเอกและทาสทุกคน แอตติคัสก็ถามชื่อของพระเอก แต่พระเอกเขาไม่ยอมบอก เขาบอกเพียงแต่ว่าเราไม่คุยกันหรอกที่ต้องทำก็คือเข่นฆ่ากันเองต่างหาก แล้วทาสทุกคนก็ได้เอามาฝึกซ้อมกันที่สนาม เพื่อการแข่งขันในวันพรุ่งนี้ แอตติคัสเขาเป็นแชมเปี้ยนประจำของที่นี่ ถ้าเขาชนะอีกครั้ง เขาจะได้เป็นอิสระ และคู่ในการแข่งขันของแอตติคัสในวันพรุ่งนี้ก็คือไมโรนั่นเอง ในระหว่างที่พวกเขาต่อสู้กัน พวกเขาก็ล้มนอนกอดกลิ้งกันลงไปที่พื้น จากนั้นก็มีชายคนหนึ่งเดินถืออาวุธมาจะฆ่าพระเอกจากข้างหลัง แต่แอตติคัสเขาเห็นก่อน เขาก็เลยรีบถีบชายคนนั้นให้กระเด็นออกไป ซึ่งเขาก็เป็นพี่ชายของคนที่ไมโรฆ่านั่นเอง แอตติคัสกับไมโรก็ถูกจับขังด้วยกันอีกครั้ง แอตติคัสก็พูดขู่ว่าเขาจะฆ่าพระเอกในวันพรุ่งนี้ แต่พระเอกเขาก็ได้พูดย้อนกลับทุกคำที่แอตติคัสพูดมา จากนั้นฉากก็ตัดมาที่สวคินตัสเขาเดินทางมาเพื่อเจรจาการค้ากับพ่อแม่ของนางเอก และจะชมการต่อสู้ในงานเทศกาลวินาเรียในวันพรุ่งนี้ นางเอกก็ถามว่าทำไมต้องทำการค้ากับสวคนนี้ด้วย ท่านรู้หรือเปล่าว่าที่โรมตอนนี้เป็นยังไง เธอก็เลยพูดว่าสวคินตัสคนนี้เขาเป็นพวกกบฏบ้านเมือง แต่พ่อแม่ของเธอก็รู้ดีอยู่แล้ว แต่เพื่อความสะดวกสบายในการเมือง พวกเขาจึงต้องตกลงทำการค้าร่วมกับสวคินตัส และแล้วนางเอกก็เหลือบไปเห็นเวเลสม้าของเขาวิ่งเข้ามาที่เมืองเพียงลำพัง แล้วฟิลิปหายไปไหน แม่ของนางเอกก็เดินมาดูภูเขาที่หน้าต่าง เธอคิดว่ามันต้องเกิดเรื่องอะไรขึ้นแน่ๆ ตัดมาที่คุก แอตติคัสก็ได้พูดขึ้นอีกว่า หลังจากที่เขาฆ่าพระเอกแล้วเขาจะเป็นอิสระทันที แต่พระเอกก็ได้ตอบว่าเจ้าเชื่อใจพวกเขาจริงๆหรอ ว่าถ้าเจ้าชนะแล้ว พวกเขาจะทำตามสัญญา สักพักผู้คุมก็มาพาตัวพวกเขาออกไปโชว์ร่าง เพื่อเรียกคนดูในงานวันพรุ่งนี้ ในระหว่างที่เดิน ไมโลเขาก็เหลือบขึ้นไปเห็นหน้ามือขวาของสวคินตัส เขาจำได้ว่าชายคนนี้เป็นคนที่ฆ่าพ่อแม่ของเขา ตัดมาที่พ่อของนางเอกกับสวคินตัส พวกเขากำลังคุยงานกันอยู่ แต่พอคุยเสร็จสวก็บอกให้แคสเซียนำเครื่องดื่มมาให้เขา และพอเธอเอาเครื่องดื่มมาให้ พวกเขาก็ได้คุยกันเรื่องเก่าๆที่โรม สรุปแล้วก็คือ ทั้งสองคนรู้จักกันมาก่อนหน้านี้แล้วสวคินตัสตามจีบนางเอกมาตลอดแต่เธอก็ได้ปฏิเสธเขาทุกครั้งตัดมาที่ที่พระเอกยืนโชว์ตัวอยู่นั้นก็เกิดแผ่นดินไหวขึ้นแอตติคัสก็บอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับคนที่นี่ไปแล้วและม้าของนางเอกมันก็ได้ตื่นตกใจและกำลังพยศอยู่เธอต้องการให้ไมโลมาดูม้าของเธอและช่วยมันก่อนที่มันจะได้รับบาดเจ็บแล้วไมโลก็เข้าไปข้างในเพียงคนเดียวม้ามันกำลังตื่นตกใจสักพักเขาก็ควบคุมมันได้และกระโดดขึ้นขี่มันนางเอกก็ได้ตามเข้ามาดูเธอก็อึ้งว่าทำได้ยังไงไมโลก็เลยบอกว่าครอบครัวของเขาเคยเป็นคนเลี้ยงม้าหลังจากนั้นผู้คุมก็เรียกหานางเอกเขากลัวว่าเธอจะเป็นอันตรายในขณะที่พวกเขากำลังพังประตูเข้ามานั้นไมโลก็ยื่นมือให้แคสเซียพาเธอขึ้นหลังม้าแล้วก็ออกไปขี่ม้าเล่นที่นอกเมืองไมโลก็พูดว่าถ้าพวกเขาจับได้จะต้องเป็นเรื่องแน่ๆแต่แคสเซียเธอจะบอกว่าเธอเต็มใจมาพวกทหารกำลังจะตามมาทันแล้วเขาก็ได้พาแคสเซียกลับไปที่เมืองสวคินตัสจะฆ่าไมโลแต่แคสเซียได้ขอเอาไว้สวก็เลยพูดว่าถ้าฉันไว้ชีวิตมันเธอจะให้อะไรตอบแทนนางเอกจะยอมเป็นเมียสวคินตัสนั่นเองแต่เขาก็ได้สั่งให้คนเฆี่ยนไมโลสิบห้าทีในระหว่างที่เขาโดนเฆี่ยนอยู่นั้นเขาไม่ร้องเลยสักแอะพอกลับเข้ามาที่ห้องขังแอตติคัสก็ทำแผลให้พระเอกเขาบอกว่าเขาเจอคนที่ฆ่าพ่อแม่ของเขาอยู่ข้างนอกและไมโลก็ได้บอกชื่อให้แอตติคัสรู้ทั้งสองคนจับมือเป็นมิตรกันเช้าต่อมาในวันแข่งขันเกคัสก็สังเกตเห็นว่าสนามแข่งขันมันกำลังจะพังและจำเป็นต้องซ่อมใหม่ทั้งหมดในตอนนี้ให้เลื่อนการแข่งขันออกไปก่อนแต่พ่อของนางเอกก็บอกว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเขาจะรับผิดชอบเองเพียงคนเดียวเพราะการแข่งขันจะเลื่อนออกไปอีกไม่ได้และแล้วพวกเขาก็คัดนักสู้ที่เก่งที่สุดนำมาร่ามโซ่เอาไว้แล้วให้พวกทหารโรมันฆ่าพวกเขาให้ตายในนั้นก็มีแอตติคัสกับพระเอกอยู่ด้วยที่ถูกล่ามโซ่เอาไว้แอตติคัสก็พูดขึ้นว่านายพูดถูกพวกเขาไม่ทำตามสัญญาจริงๆก็เลยทำให้แอตติคัสโกรธมากและเขาพร้อมจะสู้เคียงบ่าเคียงไหล่ไปพร้อมกันหลังจากนั้นก็เกิดการต่อสู้กันซึ่งนักสู้บางคนก็ถูกฆ่าในตอนนั้นแต่แอตติคัสกับไมโลเขายังมีชีวิตอยู่และไม่มีใครเอาชนะพวกเขาได้ทุกคนที่ดูอยู่ข้างบนต่างก็เฮฮาเชียร์ข้างไมโลกับแอตติคัสกันทั้งนั้นซึ่งนั่นก็ทำให้สวคินตัสไม่พอใจเอามากๆด้านแอตติคัสเขาก็โค่นเสาให้มันล้มลงหลังจากนั้นไมโลก็ได้ขึ้นขี่ม้าของพวกโรมันวิ่งให้โซ่ของตัวเองฟาดพวกโรมันจนล้มแล้วชายคู่แค้นของพระเอกเขาก็มาดึงโซ่ก็เลยทำให้พระเอกตกจากหลังม้าพวกเขาก็ลงมาต่อสู้กันเพียงไม่กี่นาทีพระเอกก็เอาชนะมันได้แล้วเขายังเดินมาเอาไม้สัญลักษณ์ของโรมและได้ตะโกนบอกว่าข้าไม่กลัวหรอกอำนาจของโรมข้าชิงชังมันและเขาก็หักไม้โชว์แล้วโยนไม้ไปตรงที่สวนั่งแต่มือขวาของเขาก็ได้เข้ามาฟันไม้ออกไว้ได้ทันสวคินตัสก็บอกให้เขาไปเรียกคนของตัวเองมาที่สนามเดี๋ยวนี้แล้วคนธนูจำนวนมากกำลังขึ้นธนูรอสัญญาณสั่งฆ่าจากสวคินตัสแต่แล้วแคสเซียก็ลุกขึ้นมายกนิ้วโป้งสัญลักษณ์ห้ามฆ่าได้สำเร็จแล้วสวคินตัสก็สั่งให้คนพานางไปขังเอาไว้ที่วิลล่าจากนั้นสวก็ได้ประกาศให้ไมโลเป็นแชมเปี้ยนของปอมเปอีและมีบัญชาให้เขาต่อสู้กับอำนาจของโรมซึ่งนั่นมันก็แปลว่า ให้ปูคุรัสมือขวาคนเก่งของสวคินตัสได้มาต่อสู้กับพระเอกนั่นเองแล้วพระเอกก็บอกว่าข้าจำเจ้าได้จากนั้นทั้งสองคนก็ต่อสู้กันโปรดูคัสเขาฟันดาบของไมโรจนขาดเขาก็เลยบอกว่าอาวุธของคนเถื่อนมันเทียบไม่ได้กับเหล็กโรมันหรอกแล้วเขาก็ให้คนนำดาบดีๆมาให้ไมโลแต่ดาบมันดันทู่พวกเขาก็ต่อสู้กันต่อสักพักก็เกิดแผ่นดินไหวขึ้นอีกครั้งแต่ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่ใหญ่ที่สุดแล้วภูเขาไฟเวซูเวียสเกิดการระเบิดขึ้นมันปะทุไฟและควันดำเต็มท้องฟ้าไปหมดอัฒจันทร์ที่สนามรบก็ค่อยๆถล่มแผ่นดินยุบลงผู้คนก็ต่างหนีเอาชีวิตรอดเสาอัฒจันทร์มันก็ได้ถล่มลงมาทับพ่อแม่ของนางเอกและสวคินตัสด้วยด้านพระเอกกับโปรดูคัสก็ลงมาต่อสู้กันข้างล่างที่ห้องขังของพวกทาสไมโรก็ได้เปิดประตูห้องขังนักสู้หรือทาสทุกคนออกมาแต่โปรดูคัสมันก็ได้หนีออกมาได้ตัดมาที่พ่อแม่ของนางเอกพวกเขาก็ได้ฟื้นขึ้นมาแม่ของนางเอกสั่งให้สามีของตัวเองไปฆ่าสวคินตัสที่ยังไม่ฟื้นแต่สวคินตัสมันก็ได้ฟื้นขึ้นมาก่อนแล้วก็ใช้ดาบแทงพ่อของนางเอกทั้งคู่ก็ได้นอนจับมือกันรอความตายสวคินตัสเขาก็ไปที่ท่าเรือเพื่อที่จะหนีแม่ของนางเอกที่ยังไม่ตายร้องขอความช่วยเหลือไมโรที่อยู่แถวนั้นก็มาตามเสียงเธอบอกว่าช่วยแคสเซียลูกสาวของเธอด้วยเธอถูกขังอยู่ที่วิลล่าที่อยู่ใกล้กับภูเขาไฟที่สุดภูเขาไฟมันก็ได้ปะทุแรงขึ้นเรื่อยๆไมโรเขาจะไปช่วยแคสเซียและบอกกับแอตติคัสว่าให้ไปเจอกันที่ท่าเรือที่วิลล่าก็เกิดตึกถล่มในตอนนี้และแล้วพระเอกก็มาถึงและช่วยเธอออกมาได้แต่อาเรียเน่พี่เลี้ยงของแคสเซียเธอตกลงไปในที่ดินถล่มตัดมาที่ท่าเรือเกิดแรงระเบิดขึ้นลูกใหญ่เป็นรัศมีวงกว้างก็เลยทำให้คลื่นทะเลซัดเข้ามาที่ฝั่งทุกคนต่างก็วิ่งหนีตายกันอีกครั้งและแล้วแคสเซียกับเมโรก็พบแอตติคัสเขาบอกว่าเราต้องไปเอามาที่สนามรบเมื่อพวกเขามาถึงนางเอกก็ขึ้นไปหาพ่อแม่ของเธอแล้วสวคินตัสมันก็ได้โผล่มาข้างหลังจับเธอใส่รถม้าเพื่อที่จะพาหนีไปด้วยกันเหล่าทหารของสวก็เข้ามาถ่วงเวลาเอาไว้พวกเขาจัดการกับคนของสวจนเรียบแอตติคัสเขาก็บอกว่าเขาจะเป็นคนต่อสู้กับโปรดูคัสมือขวาของสวคินตัสเองให้พระเอกตามไปช่วยนางเอกในระหว่างที่รถมาวิ่งแคสเซียเขาก็พยายามไขกุญแจที่ข้อมือออกด้านแอตติคัสก็ถูกโปรดูคัสแทงจนทะลุข้างหลังแต่แล้วแอตติคัสก็ได้หักดาบและใช้ส่วนที่เหลือแทงเข้าไปที่คอของโปรดูคัสจนตายด้านนางเอกเธอก็ได้ไขกุญแจได้สำเร็จแล้วและรถม้าพ่วงของมันก็ได้ขาดออกไมโรกับสวคินตัสก็ได้ต่อสู้กันสวก็ได้ถูกไมโรใช้ดาบแทงทะลุที่แขนพอลงมาต่อสู้กันข้างล่างเขาก็ได้พลาดท่าโดนแคสเซียใส่กุญแจมือทิ้งให้เขาติดอยู่กับรถม้ารอความตายจากลาวาของภูเขาไฟระเบิดแอตติคัสก็ได้ลุกขึ้นพูดว่าแด่พวกเราที่ต้องตายซึ่งเขาก็พอใจที่สุดแล้วที่ได้ฆ่าคนที่ฆ่าพ่อแม่ของเขาได้และเขายอมตายอย่างสมเกียรติจากภูเขาไฟที่ระเบิดตัดมาที่พระเอกกับนางเอกพวกเขาก็ขี่ม้าหนีออกมาที่นอกเมืองได้แล้วแต่เศษระเบิดของภูเขาไฟมันก็ได้ตกลงมาทางพวกเขาก็เลยทำให้ม้าตื่นตกใจดีดพวกเขาลงมาจากหลังไมโรก็ขอให้แคสเซียขี่ม้าหนีไปเพียงคนเดียวเพราะมันรับน้ำหนักสองคนไม่ไหวแล้วในตอนนี้แต่แคสเซียเธอก็ได้ไล่ม้าของเธอให้หนีไป จากนั้นลาวาของภูเขาไฟมันก็ได้ไหลเข้ามาใกล้ๆแล้ว ทั้งสองคนก็ได้จูบและกอดลากัน ลาวามันก็ไหลมาทับร่างของทั้งสองคนจนตายและกลายเป็นหิน แล้วหนังก็จบลง